สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวอุคิทาเกะจูจิโร่กันเนาะ ก็ร่างนี้เนาะเป็นร่างที่สามารถออกจากตัวได้โดยร่างนี้เขาก็จะเป็นสังกัดหัวหน้าหน่วยแล้วก็ยมทูตเป็นสังหารสตาร์เลเตอร์เนาะลิงก์ของเขาเนี่ยก็เป็นในเรื่องของกันน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างถือว่าเป็นลิงก์ที่พอใช้ได้เนาะแต่อาจจะไม่ค่อยได้มีที่ให้ใช้เยอะสักเท่าไหร่ ในส่วนของคัมภีร์เนาะก็เขาไปใส่ skill ช่องแรกก็แน่นอนเนาะใส่เป็น เอช พี ช่องที่สองก็เป็น Critical ช่องที่สามเป็น เอ ที เค ช่องที่สี่เนี่ยก็จะเป็น พลังป้องกันหรือว่า เลือดก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ ส่วนช่องสุดท้ายก็แนะนำว่ารีเป็น เอช พี เนาะถ้าจะเอาไปลิงก์ด้วยอะไรด้วยก็เป็น เอช พี ก็จะดีที่สุด ในส่วนของการโจมตีของเขาเนาะเขาไม่มีสถานะผิดปกติอะไรเลยเนาะ เป็นการโจมตีสีฟ้า passive เนี่ยจะมีในเรื่องของการพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตีทะลุกัดได้เพิ่มจำนวนโหลดฉุกเฉินหนึ่งครั้ง อาบีเนี่ยจะมีเพิ่ม damage การโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage skill หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ท่าไม้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันน้ำแข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์ด้วยเนาะอันนี้ แล้วก็ทีมปาร์ตี้ที่เป็นหัวหน้า สีเขียว หัวหน้าหน่วยสีเขียวเหมือนกับเขาเนี่ยก็จะได้เพิ่ม damage ของ skill ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit ของ skill หนึ่ง hit นอกเหนือจากการเอาไปตีกิลเนาะก็เขาจะได้ damage การโจมตีสีฟ้าเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาเขาไปตีกิลเขาจะได้เป็น สามสิบ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ถ้านอกเหนือจากการตีกิลเราเอาไปลงอย่างอื่นเนี่ยเขาก็จะได้คุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเอาไปเขาไปตีกิลปุ๊บเขาจะกลายเป็น ห้าสิบ เนาะ ก็เมื่อเราเอาเขาไปตีกิลเนี่ยเขาจะได้เป็น สามสิบ กับ ห้าสิบ ถ้าเราเอาไปลง พี วี อี ทั่วไปเขาจะได้แค่ สิบ กับ สามสิบ แค่นี้เลย ในส่วนของเครื่องประดับเนาะก็ถ้าเกิดเรารำคาญพวกมุดดินเราอาจจะใส่พวกลูกบอลมุดดิน อะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าจะใส่เพิ่มท่าไม้ตายก็ได้เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่มีสถานะผิดปกติอะไรเลย มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะโดนบอสสวนเราตายได้เลย ก็เราอาจจะใส่เพิ่มท่าไม้ตายเพื่อให้ท่าไม้ตายเขาสาดใส่บอสไปทีเดียวตายได้เลยอะไรอย่างงี้เนาะ ใส่ลูกบอลกะโหลก หรือว่าถ้าเกิดใครมีเนาะก็จะเป็นถ้วยชาถ้วยบดชาของยมทูต ก็ใส่ได้เหมือนกัน ถ้ามี ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นตาลองหัวหน้าหน่วย หรือจะเป็นแบบพวกหมวกอะอะไรอย่างงี้ก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นลูกบอลมุดดิน เพิ่มท่าไม้ตายเนาะแล้วก็เป็นลูกบอลกะโหลกไป ในส่วนของลิงก์เนาะก็แล้วแต่เนาะว่าจะใส่เป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเพิ่ม damage skill หรือว่าเมื่อเลือดเต็มอะไรประมาณนี้เนาะโดยปกติสาย skill ก็จะใส่ประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะใส่แต่เกิดเพิ่มเข้าไปก็ได้เพราะว่าตัวของอุคิทาเกะก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เครื่องประดับเขาเป็นเพิ่มท่าไม้ตายหรือว่าบางทีต่อให้ใส่เพิ่มไปแล้วถ้าเขาแรงไม่พอเนี่ย ก็ค่อนข้างมีโอกาสตายสูงก็อาจจะใส่พวกตายเกิดอย่างอิจิโกะนักเรียนเนาะเป็นลิงก์คู่ไปหรือว่า อะไรอย่างงี้เนาะโดยอันนี้เดี๋ยวเราใส่เป็นแค่รี skill เนาะสิบสอง สิบสองไป อ่ะใส่แค่สิบสอง สิบสองเนาะเดี๋ยวเราไปลงน้ำหอมเล็กกันอ่ะก็เดี๋ยวเรามาลงกันเนาะน้ำหอมเล็กเราไม่เอาเพื่อนไปลงไปเลยเขาไม่ได้สังหารอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู เราไม่เคยใช้เขามาก่อนนะ เพราะว่า เขาก็ออกมาได้แบบสักพักแล้ว เราก็เพิ่งได้มาจากตั๋วหรือจากไหนเนี่ยแหละ อ่ะ มาดูการโจมตีของเขากันเนาะ ก็การโจมตีปกติ ความไกลก็ไม่ได้ ก็ไกลในระดับหนึ่งเนาะ อาจจะไม่ได้ดูไกลมาก แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่ามันเป็นเส้นตรงๆ แต่ว่าจริงๆมันเหมือนตีตามไอ้ตรงที่เป็นสายฟ้า ตรงเส้นตรงไม่เกี่ยวเนาะ เส้นตรงเป็นเหมือนแค่ระยะนิดนึง แล้วก็ skill หนึ่ง skill หนึ่งเขาเนี่ยเป็นด้านหน้าแบบค่อนข้างไกล แต่ไม่กว้าง ไม่กว้างเลยอะ เป็นแบบผอมๆเลย เส้นผอมๆ แล้วก็ไม่มี damage รอบตัวเขาเลย เพราะเมื่อกี้ที่ใช้ตรงมอนไปเนาะ คือมอนยืนอยู่ข้างๆอุคิทาเกะเนี่ยไม่โดนเลย skill สอง skill สองเป็นด้านหน้าแบบกว้างๆเนาะ ก็ถือว่าก็กว้างอยู่ แล้วก็ skill สามเป็นทางจอ ถ้าจะติดเนี่ยก็คือติด skill หนึ่งเพราะว่ามันแคบมาก อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะแคบตามแอนิเมชันขนาดไหนเนาะ มันก็อาจจะไม่ได้แคบขนาดนั้น แต่ว่า ก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ โดยภาพรวมเนาะ ถือว่าจริงๆ skill หนึ่งค่อนข้างจะดูไกล แต่ว่า ไปบานออกตรงปลาย ถ้าอยู่อย่างนี้บ่อย โดนนะ เนี่ยมันไกลนะ ความไกลได้เลยคือไกลมาก แต่ว่า มันต้องอยู่แบบ มันบานออกตรงปลายนิดนึงอะ ถ้าเราเข้าไปเจาะใกล้ๆเนี่ย มันจะดูไม่ค่อยกว้าง ส่วนด้านสองไม่ค่อยไกลแต่ว่ากว้าง โดนไหมนะเนี่ย ถือว่าไกลนะ ติดความกว้างนิดนึงแต่ว่า ก็แรงก็ได้อยู่ แต่ว่าถ้าไม่ได้โดนจังๆอ่ะ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ skill หนึ่งเขาอ่ะ แล้วก็โดยรวมก็พอใช้ได้นะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ gameplay ก็ ทั่วๆไปแล้วมันเป็นตัวละครออกจากตัวด้วยก็ได้ประมาณนี้แหละ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่อาจจะต้องเล็งดีๆนิดนึงสำหรับ skill หนึ่งเนาะ เพราะว่าถ้าไม่เล็งมันอาจจะไม่โดนอะไรเงี้ย skill หนึ่งต้องมีความแบบเล็งนิดนึง เพราะมันไม่ค่อยกว้าง ถ้ากว้างกว่านี้อีกสักนิดนี่จะแบบดีเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายกัน
そんなものか。では行くぞ。波動のはちじゅうはち、飛竜激族新天来訪。
แค่ยิงเสาอันเดียว อุ๊ยอุ๊ยเกือบเกือบ อันนี้ใส่เพิ่มท่าไม้ตายมาแล้วนะ
大河
แต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถือว่าไม่แรง เพราะว่าตัวละครโดยส่วนมากถ้าเกิดเราใส่เอ่อเทนชินไตเนาะ
上出来だ。
เพิ่มท่าไม้เพิ่ม damage ท่าไม้ตายเข้ามา คิดว่าต่อให้ไม่ได้อัพน้ำหอมหรือคัมภีร์อะไรเลย ก็น่าจะแรงพอให้บอสแบบเลือดเลือดลงมากกว่านี้หรือว่าตายเลยอะ่ะ อันนี้เลือดเขายังไม่ถึงยังเหลือแบบหลอดแดงแล้วก็มีหลอดส้มประมาณครึ่งหนึ่งเนาะก็ยังถือว่าไม่ค่อยแรงมาก แรงแบบไม่มาก เพราะว่าใส่ของช่วยแล้วก็ได้เท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันหน่อย อ่าสำหรับสีเขียวสังหารตาลิเตอร์เนาะมีเขาคนเดียว หนึ่งเดียวในตอนนี้เลยเนาะไม่มีคนอื่น ถ้าเราไม่ดูเรื่องสีก็ ก็มีหลายคนอยู่ แต่ว่าถ้าพูดถึงสีเขียวเลยเนี่ยมันมีแค่อุคิทาเกะเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความได้เปรียบในการแบบเอาไปลงหอคอยหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า แต่โดยถ้าแบบเราดูไปตีกิวเนาะเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยมีอาบิตีกิวมาด้วย ถ้าพูดถึงตีกิวก็ไม่ได้ใช้ในตอนนี้ถ้าเกิดใครมีอิจิโกะเนาะเพราะว่าอิจิโกะร่างใหม่ล่าสุดเนี่ยแรงกว่าแน่นอนอุคิทาเกะร่างนี้ถือว่าเอามาใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเขามีอาบิช่วยในการแบบตีกิวให้มันแรงขึ้น แต่ว่าตัว gameplay ก็ไม่ได้ดูดีมากเท่าไหร่อาบิก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาจะมาคู่กันด้วย เพราะว่าถ้าเป็นสังหารควินซี่กับตาลิเตอร์เนี่ยมันก็มาคู่กันอ่าแต่ว่าอิจิโกะเนี่ยเมื่อกี้พอพูดถึงตีกิวภาพรวมเนาะอิจิโกะมันดูแรงกว่าแต่ว่าเนื่องจากอิจิโกะมันเป็นตัวละครตีสีแดงอุคิทาเกะเขาเป็นตีสีฟ้าเนาะก็จะต่างกันอยู่ แต่ถ้าพูดถึงตีสีฟ้าเนี่ยยังไงเราก็มีแบบฮิซึกายะมาช่วยอยู่แล้ว ถึงเขาจะไม่ได้สังหารเดียวกันก็ตามเนาะก็จะมีฮิซึกายะไม่ก็เบลโก้ที่แบบดูแรงกว่า เพราะว่ามีในเรื่องของอย่างเบลโก้เขามี เอส พี แปดสิบเนาะฮิซึกายะก็จะได้ท่าสองที่เขาตีแรงๆแล้วก็รู้สึกได้ เอส พี ด้วยเหมือนกัน แล้วตัวฮิซึกายะเองเนี่ยเขาก็ได้คุณเอ่อเขาก็ได้เพิ่มโบนัสในการเอาไปตีกิวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีลิงก์แบบเดียวกับอุคิทาเกะ ซึ่งอุคิทาเกะเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะฮิซึกายะแรงกว่าถ้าจะใช้ ถ้าเกิดเรามีเนาะก็ค่อนข้างดูดีกว่าเยอะอุคิทาเกะเนี่ยจริงๆแทบไม่ได้ใช้เลยสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าก็เป็นตัวละครนึงที่ไม่ไม่ค่อยน่าจะได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างสังหารเนี่ยถ้าไม่สมมติเราไม่ได้เอาไปตีกิวแล้วเราอยากดูแค่สังหารเนี่ย สมมุติเราเอาไปลงหอคอย เราอาจจะไม่ต้องการตรงสีก็ได้อย่างเช่นอิจิโกะก็ใช้ได้เหมือนกันฮินาโมริอะไรเงี้ยก็ยังใช้แทนกันได้ มันก็เลยทำให้ตัวเขาอะก็ดูแบบไม่ค่อยไม่ได้แบบเป็นตัวที่น่า น่าหยิบมาสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า gameplay ถือว่าเล่นได้ปกติ ถ้าเกิดอยากเล่นก็เล่นได้ แต่ว่าถ้าเน้นความแรงก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยแล้วกันเนาะอ่ะก็สำหรับอุกิทาเกะร่างนี้เนาะเป็นร่างหนึ่งที่กลางๆ ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่าสังหารเขาก็ใช้ยาก มันมาติดตรงที่ว่าเขาไปสังหารตาริเตอร์ แล้วการจะเอาไปตีกิวนั้นก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่าตัวเขาเองก็ gameplay เนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้แบบตีกิวได้ดี แล้วก็ไม่ได้มีแบบพวก เอช พี แปดสิบ หรือว่าเพิ่ม hit skill อะไรขนาดนั้น ถึงตัวเขาจะแบบ มีในเรื่องของเวลาไปลง พี วี พี เขาได้ damage แรงขึ้นก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าเทียบกับแบบตัวละครที่เขามี เอช พี แปดสิบ ยังถือว่าดูดีกว่า แล้วคิทาเกะก็ไม่มีสถานะผิดปกติอะไรเลยด้วย ก็เลยไม่ค่อยเหมาะ ถ้าจะเอาเป็นเป็น main เนี่ยเราคิดว่าไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าถามว่าเป็น sup จะดีไหมจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ดีมาก เพราะว่าเขา ไม่ได้มีท่า buff ไม่ได้มีโล่อะไรเงี้ยด้วยก็เลยไม่ค่อยเหมาะอยู่เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบพอใช้ได้แต่ไม่ได้ดีมากเนาะในส่วนของลิงก์ของเขาเนี่ยก็ มีข้อดีอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นลิงก์แบบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีตัวละครอยู่ไม่มากเนาะที่สามารถกันได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ของเขาเป็นกันน้ำแข็งเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ ตอนนี้ถ้าเป็นในสีเขียวน่าจะมีเขาคนเดียวที่กันน้ำแข็งได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีข้อดีแบบถ้าเกิดเราต้องการ ใส่ลิงก์กันน้ำแข็งไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัว sup หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าดี แต่มันก็เป็นลิงก์ที่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันดูเป็นลิงก์ทางเลือก ที่แบบไม่ได้ดีเท่าไหร่ เราอาจจะไปเลือกใส่พวกลด cooldown แล้วมีตายเกิดอาจจะยังดีกว่าใส่ลิงก์กันน้ำแข็งไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันเสียไปเลยอ่ะ ก็ไม่ค่อยเหมาะอีกตัวนี้ก็เลยดูแบบไม่ค่อย เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรมากมายเนาะเพราะว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยน่าเอาไปลงตีกิวขนาดนั้นแล้วลิงก์ก็ ไม่ได้ดูจะใช้ขนาดนั้นยกเว้นว่าอย่างเราเนี่ยบางทีเราลงพวกน้ำหอมใหญ่หรืออะไรแล้วเราอยากปล่อย auto เงี้ยแล้วมันเป็นบ่อน้ำแข็งเราก็อาจจะแบบเออเอาคิทาเกะเป็นลิงก์ก็จะได้กันน้ำแข็งไปเลยก็ง่ายดี มันก็จะไปใช้ในทางนั้นมากกว่าเนาะแต่ถ้าเอาไปแบบ ตีกิวหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เหมาะสำหรับ การเอาไปเป็นลิงก์ขนาดนั้นเอาไปเล่นเองก็กลางๆพอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำเนาะสำหรับคิทาเกะร่างนี้ ถึงเขาจะให้อาบิมาก็ตามนะ โอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย